เคล็ดลับสำคัญในการสร้างบอนไซรากโหย่งให้มีรากสูงๆโตเร็วๆนะครับ แล้วก็มีความอวบนะครับทำให้รากมีความสวยงามอย่างบล็อกวูดใบเล็กต้นนี้นะครับ ก็เหมาะมากๆกับการทำรากโหย่งพวกนี้ เพราะว่าเขาจะมีต้นที่เก่าแก่แล้วก็รากที่สวยงามมากครับ เคล็ดลับสำคัญมีอยู่สองอย่างครับ นั่นก็คือใช้ตัวกระถาง แอร์พอร์ต แบบนี้เพราะเป็นกระถางที่ให้อากาศเข้าได้ในทุกมุมครับ อากาศเข้าได้เยอะรากเขาจะโตเร็วครับ และก็ใช้พวกน้ำยาเร่งรากรดประจำเลยนะครับ ผสมน้ำแล้วก็รดเข้าไปประจำอากาศและสารเร่งพวกนี้จะช่วยให้ได้รากใหญ่ๆสวยงามเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วครับ แบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะปักตะกร้าไว้ให้นะครับ ทั้งต้นพันธุ์บล็อกวูดทั้งตัวกระถางแล้วก็น้ำยาเร่งรากนะครับ ผมทำบทเรียนไว้ด้วยนะครับหกบทพื้นฐานสำหรับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะจะได้มาเข้าใจการสร้างบอนไซนะครับ เวลามาดูคลิปสั้นก็จะได้ความรู้นะครับ ได้ความเข้าใจมากขึ้นนะครับ ดูคลิปพื้นฐานก่อนหกบทนะ ถ้าสนใจก็คอมเมนต์ทักกันได้ หรือจะไปทักในกล่องข้อความเพจฟ้าก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ไว้ให้นะครับ เพื่อไปศึกษากันครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ RakBonsai ครับ